ก็กลับมาพบกันกับคลิปของฮานอยนะครับอุ้ยเมื่อวานนี้ผมต้องขออภัยจริงๆใครที่ตามฮานอยนะครับ คือตัวเจาะผมไม่มาเลยเนาะเมื่อวานผมให้ 9 กับ 0 นะครับ 109คือไม่รู้มีใครจับเด่น 2 คู่นี้เพราะมันเป็นตัวเด่นต้องจับอยู่แล้วนะครับ ก็ 3 ตัวพลาดนะครับ 90 เมื่อวานผมจับ 903 04 ป่ะนะน่าจะอยู่ประมาณนี้เนาะก็ใกล้เคียงกับ 3 ตัวนะ โอ้เมื่อวานผมมั่นใจกับ 90 อะไรนี่แหละ มันเป็น 901 109 นะ ก็พลาด 3 ตัวไป ถ้าเข้า 3 ตัวรอบเดียวนี่ก็ยังจะคุ้มอยู่นะ <laughs> นะ ก็ 109 นอกนั้นก็มาอะไรบ้าง 9 9 เมื่อวานไม่โผล่เลย 973 มาแปลกๆนะครับเมื่อวานนะ 09 นั่นแหละ 109 มารอบเดียวนะ 0 กับ 9 ตัวเด่นมารอบเดียวเลย 09 รอบกาชาดนะครับผมนอกนั้นก็มีแต่เด่น 6 กับ 7 กับ 8 กระจายนะครับ วันอาทิตย์นี่บางครั้งเขาชอบทำเราเสีย <laughs> เฟลเลย <laughs> ไม่เป็นไรวันนี้ผมขอเจาะแบบเน้นให้น้อยชุดนะครับ วันนี้นะ เห็นเมื่อวานแล้ว สงสาร FC นะครับนะ วันนี้ให้ตัวเด่นมาอีกแล้ว <laughs> วันนี้ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจนะเมื่อวานจับตัวนั้นมานี่ผมวัดใจกับ 9 กับ 0นะเมื่อวานวัดใจเขาไม่ได้วันนี้ผมได้เด่นตัวนี้นะครับ เด่น 4 ตัวนะครับ วันนี้รอบนี้ผมไม่แยกเฉพาะกิจให้นะครับ ผมขอทำเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเด่น 4 ตัวแล้วจะเจาะเน้นให้น้อยตัวลงนะครับ ผมให้เด่น 4 ตัวเหมือนกับที่จับเฉพาะกิจให้นั่นแหละหลายคนจะถามว่าตัวเด่น 4 ตัวอะไรที่ไปจับได้นะครับรอบนี้เด่น 4 ตัวผมให้ไปที่ตัวนี้นะครับ 9 0 แล้วก็ 2 3 อันนี้นะ ถ้าใครจะถามหาว่าเด่นอะไร ผมให้เด่น 90 แล้วก็ 2 3 จับคู่ชุดวินได้เลย เอาแค่นี้นะครับรอบนี้ก็คือ 92 93 02 03 นะครับ แล้วก็มี 23 95 96 1 2 3 4 5 6 7 ผมจัดให้ 7 ชุดนะครับนะส่วนชุด 3 ตัวนะครับชุด 3 ตัวผมจะจับให้เยอะหน่อยนะครับ 902 903 923 นะครับอ่ะเอาไปปังๆกันหรือจะเอา 023 ก็แล้วแต่ 902 903 แล้วก็ 923 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ไม่รู้จะมารอบไหน แต่คิดว่ามาแน่นอนส่วน 4 ชุด วัดใจที่น่าจะมาแน่ๆนะครับ 92 93 02 03 4 ชุดวัดใจถ้าใครชอบวัดนะครับผมให้ไปแค่นี้รอบนี้ <laughs> นี่มันไส้เมื่อวานนะครับไม่มานะครับมันไส้เมื่อวาน <laughs> วันนี้จัด4ชุดเน้นให้ ไปพิจารณานะครับวันหลังถ้ามา ดีนะครับผมจะทำเป็น2สเต็ป2 EP นะครับสำหรับฮานอยก็คือชุดรวมเยอะๆแล้วก็มาตัด ชุดวัดใจให้ นะทำเหมือนรัฐบาลไทยเลยนะ <laughs> รอดูว่าวันนี้4ชุดวัดใจผมจะมีสักชุดให้เห็นไหมหรือจะหลุดหมดทุกตัวเพราะวันนี้ เป็นการเสี่ยงมากเลยที่ผมจับน้อยชุดมาแบบนี้แล้ว เน้นให้4ชุดเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเน้นให้ประมาณนี้เฮ้ยแต่เมื่อก่อนผมทำน้อยนะ คือแรกๆอ่ะผมจับแค่4ชุด6ชุดเองจริงมันเข้าแต่ว่ามันเข้าอาจจะเข้าตัวเดียวรอบเดียวอะไรประมาณนี้เพราะถ้าน้อยชุดมันก็ มีสิทธิ์ที่จะ เข้าไม่เยอะนะครับ นะมันก็จะเข้า รอบเดียวหรือถ้าหลุดก็หลุดไปเลยนะใช่แรกๆอะผมทำน้อยน้อยมากเลยจริงผมจัดแค่4ชุดอย่างเงี้ยแต่มันเข้าดีนะช่วงนั้นนะแล้วก็มาหลุดอยู่ช่วงหนึ่ง ก็เลยลองปรับเปลี่ยนเป็นอ่ะ ในเมื่อน้อยมันมีหลายรอบอย่างนี้เราก็จัดเยอะๆหน่อยเพราะว่า มันมา คือ มันก็มาได้หลายตัวใช่ไหมมันหลายรอบนะทั้งบนทั้งล่างเนี่ยมันก็หลายตัวนะครับก็เป็นทางเลือกอีกอย่างนึงแต่ถ้าใครชอบแบบน้อยๆชุดอย่างเงี้ยก็วันนี้ให้ไปเลยนะครับชุดวัดใจตรงนี้ผมจะไม่เน้นให้นะผมไปเน้นในตรงนี้แล้ว <laughs> 4ชุดวัดใจก็2 9 3 0 2 0 3สำหรับฮานอยวันนี้วันที่8เดือน7นะครับก็ลุ้นก่อนที่ ลาวพัฒนาจะมานะครับ ถ้านอยมี0มา ดีนะครับลาวพัฒนาไม่แน่อาจจะไปด้วยนะ3ตัวลุ้นเลยนะครับวันนี้นะผมมองเห็น ไอ้สูตรนี้แล้วรู้สึกว่าบางทีมันจับ3ตัวได้มาตรงเนี้ยเนี่ยผมก็เลยจับให้ตรงนี้เลย902 903 923ผมเน้น3ชุดให้นะครับสำหรับชุด3ตัว เยอะกว่าเพราะว่าอันนี้ผมลดลงจาก10ชุด ผมเหลือแค่7นะครับเหลือ7ชุด นะอาจจะ6ชุดนี่นะครับก็อันนี้เป็นเสริมมาเฉย95 96แล้วผมเสริมมาเฉยนะครับเนี่ย จริงๆผมเน้นแค่ตรงนี้แล้วก็เอา2 3จากตรงนี้มา <laughs> เอา95มาเสริมแค่นั้นเองนะครับนะตัวเด่นก็จะอยู่ที่9023นะครับนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ฝาก ให้พิจารณานะครับมา4ชุดวัดใจขอให้มาในชุดนี้นะครับเดี๋ยวไม่มานี่ <laughs> หงายเลยผม โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับนะฝากดูโฆษณาด้วยนะครับ โฆษณานะก็เป็น ดูโฆษณาเพื่อเป็นค่าสมุดปากกานะครับ <laughs> เป็นการสนับสนุนช่องในทางหนึ่งนะครับโชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ